ชานเกมเมอร์
อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหตามติดชีวิตกูเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดังไหนอะนี่เหรอทางตันปะเนี่ย เฮ้ยไม่ตันเว้ยไม่ตันเว้ยเอ้ยตันจริงด้วยเย้ยเย้ยจุกจุกจุก ไม่ล่ะ เรื่องสั้นน่าขยะแขยง Nightmare next door เย้ เอาอีกแล้วแบบนี้อีกแล้วคำเตือนเกมนี้อาจมีฉากและความรุนแรงและรูขุมขนและรูขุมขนเย้ ยังจะกระพริบไฟดังเสียงและกระโดดอ๋อกระโดดเย้ กระโดดน่าจะเป็น jump scare หากคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อน <laughs> ออกจากเกมทันทีนะขอบ้าเอาแล้วครับมาแล้วเรื่องสั้นวันนี้เราจะรับบทเป็นโจรไปปล้นบ้านคนรวยนะฮะเย้ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้คนไม่อยู่มานานแล้วได้เวลาที่โจรอย่างเราจะเข้าไปปล้นฮะ <laughs> และแล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อบ้านหลังนี้ไม่ได้ร้างอย่างที่คุณคิดเย้มาแล้ว เย้ ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมโอ้โหสบายฉันจะปล้นให้เรียบเลย <laughs> เปิดไฟฉายซะหน่อย โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ ตุ๊กตาโอ้โหสบายเอาเข้าไม่ได้ เฮ้ยตุ๊กตา เฮ้ยเอ๊ะโอ้ยไม่มีคนอยู่ โดให้หมดฮะโดให้หมดฮะสบายเยอะ ภารกิจคือค้นหาบ้านและขโมย 30,000เหรอ 30,000 S โอ้สบายอุ้ยโอ้โหเงินเพียบเลย เกิดเป็นโจรต้องเอาให้หมดครับยกเขาให้หมดบ้านครับ อยากไม่อยู่บ้านกันนักจะยกเขาให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สบายเออมืดอุ้ยตุ๊กตา โอเคเปิดประตู โอ้ ทำไมตุ๊กตาเยอะจังอะบ้านหลังเนี้ยเฮ้ยยังไงแปลกๆอุ้ยมีสร้อยมีสร้อย ขอละกันนะเพื่อนเราขอละกันนะโอเค เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหันได้เหรอเฮ้ย เดี๋ยวได้นะท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีอีกแล้ว มาในเวนี้แกโอเคโอเค นอนทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหสมบัติสมบัติ ต้องโดให้หมดนะอยากไม่อยู่บ้านนานๆเนี่ยฮะระวังนะฮะทิ้งบ้านไว้นานๆนะฮะ โจรมันจะขึ้นบ้านเฮ้ยเสียงเด็ก เสียงเด็กมาจากไหนอะ อย่าไปสนใจฮะเราโดอย่างเดียวฮะ อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ เกิดเป็นขโมยต้องขโมยให้หมดนะเอ้ยโอเคอุ้ยเอาอะไร สบายโอเคอุ้ยไปทางไหนได้อีกอะ ไปไหนดีอะ เปิดชุบอ๋อมันทะลุมาตรงนี้ได้โอเค ไปทางไหนต่ออะ อุ้ย เอ้าไปทางไหนได้อะงงทางอะอุ้ยเข้าไม่ได้อะ โอ้มีลิ้นชักอะลิ้นชัก ลิ้นชักอู้ย่าทองเสร็จเราเดี๋ยวฮะ อุ้ยสบาย บ้านโล่งๆอย่างนี้จะโด้ให้หมดเลย <laughs> อุ้ยเงินไปแต่ตัวเอ้ยทำไมไฟดับไฟเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไฟดับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหุ่นเอ๊ะเมื่อกี้มันมีหุ่นตรงนี้หายไปไหนแล้ว สงสัยตาฟาดฟาดเยอะ เฮ้ยรีบรีบรีบเอาดีกว่าโจรอย่างเราอย่าไปสนใจอะไรรอบข้างต้องเอาอย่างเดียวฮะเงินเอาอย่างเดียวฮะเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดเดียวปะโถ ชวบโอเค เฮ้ยชิบ เอ๊อย่าไปสนใจฮะเราเก็บเงินอย่างเดียวฮะเรามาเพื่อเก็บเงินฮะ เปิดประตูไม่ได้ฮะ เก็บเปิดประตูไม่ได้ฮะ ไปทางไหนต่อเนี่ย ไม่ต้องกลัวเราเดินให้รอบบ้านแล้วก็โด้ให้หมดเลยฮะอย่าไปสนใจฮะ บ้านร้างอย่างนี้เราต้องเก็บให้หมดฮะเราชอบเลยฮะ <laughs> บ้านโล่งๆอย่างนี้ ใครก็ชอบเนี่ยอยากทิ้งของมีค่าไว้ใช่ไหมเอ้ยเข้าประตูไม่ได้เนี่ย ไปทางไหนหมดเอ้ยเข้าทางไหนทางนี้เหรอ เฮ้ยนี่ไงเปิดประตูได้แล้วโอเคอุ๊บ โอ้หุ่นเยอะฮะเอ้ยบ้านนี้เขาสะสมหุ่นกันหรือไงเนี่ย อุ้ยโอ้โหทิ้งทองไว้แล้วก็โดให้หมดนะโดให้หมด สบาย ชอบเลยฮะ ไม่อยากเอาสมบัติกลับใช่ไหมเดี๋ยวเราเอากลับเองฮะเย้ เย้ บรรยากาศดีดีจุดไฟไว้ทำไมอ่ะ ฮะ อะไรทำไมอ่ะเฮ้ยตุ๊กตามายืนอะไรตรงนี้โอ้อาจจะยังทำไม่เสร็จอ่ะ อันนี้คืออะไรเฮ้ยมีกระดาษ อย่าหันหลังกลับไปเอ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกนาย เฮ้ยโอ้โอ้ยืนเรียงเป็นตับเลยยืนเป็นบอยแบนด์เลยเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวอุ้ยมันมองตามด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออ อุ้ย มีเสียงติ้งด้วย แปลกๆละถ้าแปลกๆละไม่ work ละเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยแค่หุ่นอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเดี๋ยวฮะโอเค เย้ อุ้ยห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำเฮ้ย อะไรเฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจเฮ้ยได้กุญแจแล้วครับมันอยู่ข้างหลังคืออะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอออุ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่มีอะไร โอ้คิดไปเองโอเค โอเคได้กุญแจแล้วโอเคเฮ้ย เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆทำไม มันมีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  มันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ เอ้ยพวกนายเนี่ยอะไรกันเนี่ย มันขยับเองได้เหรอ เดี๋ยวเอากุญแจไปเปิดกัน โอเคเอ้ยประตูนี้ปะ โอเคเอ้ยไม่ใช่ประตูนี้โอเคโอ้ห้องครัว เฮ้ยนายทำกับข้าวเหรอเฮ้ยนายมีอะไรกินบ้างเนี่ยเฮ้ยในตู้เย็นอุ้ยไฟดับ อุ้ยไฟดับเอ้ยเดี๋ยวเอ้าหายไปไหนเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ยังมียืนเอ้าไปไหนแล้วเนี่ยนี่อะไรอะ เราไม่เห็นคุณเลยอยากได้ยินคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนครึ่งเวลาเธอถูกล็อกและคุณอยู่ในห้องของคุณทำไมหยุดการหลีกเลี่ยงนี้แล้วไปโรงพยาบาลหยุดการหลีกเลี่ยงนี้แล้วไปโรงพยาบาลคืออะไรมีอะไรกินบ้างไหนดูที่ โอเคเอ๊ะไม่มีอะไรกินเลยโอ้ อะไร โอ้ อย่าไปสนใจฮะ เราเป็นโจรนะเราต้อง มาขโมยของด้วยฮะนี่อย่าลืมดิอย่าลืมหน้าที่โจรเนี่ยเป็นโจรก็ต้องมาขโมยของดิ ไม่เอาไม่มีอะไรเลยฮะ เอ๊ะ อุ้ยนี่ไง ไวน์ชั้นดีเก็บกลับไปด้วยไวน์ชั้นดีใช่ไหมฮะ โอเคว้าว อันนี้ไปได้ไหมไม่ได้ฮะไม่ได้ โอ้ไม่มีอะไรเลยให้โดเลยฮะ ไวน์ชั้นดีเฮ้ยเปิดประตูโอเค อ๋อมันทะลุมาอ๋อมันทะลุตรงนี้ได้โอเค อ๋อมันเชื่อมต่อกันหมดเลยนี่โอเคโอเค ฟ้าอ๋อ เอ๊ะปกติยืนอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยทำไมเรา เอ๊ะเหมือนมันขยับได้คิดไปเองสงสัยจะคิดไปเองไม่มีอะไรหรอก อุ๊อ๋อไขถูกด้วยฮะอ๋อตรงนี้โอเค แม่ โอ้โหนอนรอเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวขอดูก่อนนะ สักครู่นะสักครู่นะ ใจเย็นเราไปหานายแน่นอน <laughs> โอ้ยมีทางเดียวด้วยเฮ้ยทำไมเสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย ใครมายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ยเฮ้ยตกใจเยอะโอ้ย มัวแต่มองอันนู้นอันนี้ตกมาเฉย เฮ้ย นายเดี๋ยวขอเวลาเปิดอ๋อมันทะลุมาประตูนี้โอเค เฮ้ยนายเป็นใครนายแกอ๋อเป็นหุ่นโอ้ยโอ้ยนายโอ้ยโอ้ยตกใจ โอ้ยมันหล่นได้ซะอีก ทำไมทำกับเราได้เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย เปิดประตู เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ โอ้ห้องบ่มไวน์เหรออุ้ยกุญแจ โอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยไฟดับไฟดับอีกแล้วไฟจะ ไม่ค่อยดีลืมจ่ายค่าไฟไปเนี่ย เฮ้ย จ้องจะดับอย่างเดียวเลยฮะเดี๋ยวยกโทษให้ฉันที่รักตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้ฉันต้องยืนยันว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้ว คือยังไงอ่ะ อุ้ยเอากุญแจเอาหยิบกุญแจก่อนนะหยิบกุญแจก่อนนะโอเคได้กุญแจหนึ่งดอกฮะ โอเคเอ๊ะเมื่อกี้ไฟดับเหรอ คืออะไร อุ้ย อย่าลืมหน้าที่ของโจรนะ โจรต้องมาขโมยของสิฮะโธ่ สบาย สบายแล้วล่ะตอนเนี้ยอึ๊บจะปั๊บปั๊บ โอ้ยของมีค่าเยอะมากเลยอะ บ้านหลังนี้มันคนรวย อุ้ยโอ้โหวายชั้นดีฮะวายชั้นดีโอ้โหเสร็จเราเนี่ย โอ้โหสบาย 25,000 แล้วอะ อุ้ยอันนี้กลับบ้านรวยแน่นอนนะอึ๊บโอ้โห มีแต่ไวน์แพงๆมันเอาตรงไหนเก็บวะเนี่ย <laughs> ยกไปขนาดนี้เนี่ยฮะ โอ้ไวน์ชั้นดีอะเก็บให้หมดเก็บให้หมดเหมาให้หมดทั้งเชลฟ์ฮะแจ๋วเลยฮะ อุ้ย 27,000 แล้วอะ เฮ้ยเสียง เอ้ยเสียงใครหัวเราะอะ ไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะฮะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ตลกคาเฟ่ เดี๋ยวโอ้ยปลอบใจตัวเองเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้สวิตช์อะไร เฮ้ยเปิดเฮ้ยเปิดได้อึ๊บอ่ะไม่เห็นมีอะไรเปิดอ๋อนี่เปิดได้โอเค ไปไหนอะ ห้องใต้ดินเหรอ เดี๋ยวนะอุ้ยจะเปิดเฮ้ยนายเฮ้ยเราหลอนเอ้าไม่มีอะไรหุ่นเฮ้ยอย่าไปกลัวเรา อาชีพโจรเราจะไม่กลัวอะไรง่ายๆฮะ เดี๋ยวอาชีพโจร <laughs> ทำไมมันมืดจังฮะตรงนี้ ถ้าจะมืดขนาดนี้นะ เกิดอะไรขึ้นอุ้ยอะไรอะ อะไรอะกองดินเหรอ มันเหมือนฝังอะไรไว้อะเดี๋ยว รูปภาพ อ๋อมีรูปภาพตรงนี้เหรอ มันให้ดูรูปภาพอะไรอะงง มีรูปภาพด้วยเหรอ อุ้ยโอ้โห นี่อะไรอะเลือดเหรอโอ้โห หุ่นอะไรมีเลือดได้อะ ต้องมีใครมาทำอะไรตรงนี้แน่เลยฮะ มันบอกว่ามีรูปภาพตรงนี้ รูปภาพอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรลงมาไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยตกใจเลยอุ้ย เอ๊ะเมื่อกี้นาย ไม่ได้ยืนท่านี้นี่ อะไรงงอะ งงอะเนี่ย เดี๋ยวนะเอ๊ะอ๋อหรือว่าคนละตัวกันอ๋อคนละตัวเราคิดไปเองเหรอโธ่ คงไม่มีอะไรทำหน้าที่โจรต่อดีกว่าทำหน้าที่โจร <laughs> เดี๋ยว อ๋อนี่ปิดสวิตช์ไฟดับไฟเฮ้ย แม่สวิตช์ไม่ค่อยดีนะสมัยไฟ เอ้ย สวิตช์ไม่ค่อยดีไม่ไปซ่อมอ่ะบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้บ้านเก่าแล้วอ่ะนะอย่างว่า เสียงหัวเราะ อุ้ยเงินเอ้ยอย่าลืมหน้าที่โจรสิ โจรอย่างเราต้องโดนให้หมดเอ้ยจะเบิกเยอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหคนหัวลุกกันเลยทีเดียว โอ้โหมันวาร์ปเข้าไปในกำแพงได้ เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อตรงที่มันวาร์ปเข้ากำแพงเนี่ยแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตกใจหมดเลย เฮ้ย อย่าไปกลัว อาชีพโจรอย่างเราอย่าไปกลัวอะไรง่ายๆฮะ เดี๋ยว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  <laughs> แล้วไอ้กุญแจที่เราถือเนี่ยไปใส่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยยังไม่รู้เลยเนี่ยเดินมั่วตัวมาเลยเนี่ยใส่กุญแจไหนอะนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า โอ้ใช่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 โอเคดังเสียงก็แก๊กก็เอ้าเอ้า เอ้า ก็มาทางเดิม เอ้า เอ้า เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นกุญแจอีกอันหรือเปล่าคิดเองปะ โอ้หุ่นอะไรมัน นอนเท้งเต้งอะไรอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยหุ่น เฮ้ย บรรยากาศ หน้าพุ่งเหลาเหลือเกิน <laughs> หน้าพุ่งเหลาเหลือเกิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปทางไหนต่ออ่ะอุ้ยอุ้ยกุญแจกุญแจโอ้ยแจ๋วเลยดิมีกุญแจอีกอันแล้ว โอเคเฮ้ยนายนายเฮ้ยเราไม่กลัวนายหรอกเฮ้ย ตรงไหนต่ออ่ะนี่หรอ ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคอุ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ลักษณะเหมือนฟิลเลยอ่ะอุ้ยไปทางไหนต่ออ่ะได้กุญแจแล้วกุญแจนี้ไปไขตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงงทางฮะเอ๊ะ มันเป็นทางอันนี้เหมือน shortcut อะ ให้เข้ามาทางนี้อ้าวใช่เฉยโอเค โอเคมัน shortcut จริงๆไฟดับเออจะเอ๊ะเมื่อกี้หุ่นมันยืนอยู่ตรงนี้เหรอ เอ๊ะไม่น่าใช่เลยเอ้ย อุ้ยโอ้โหนี่ห้องเหรอห้องนอน อุ้ยโอ้นี้ห้องนอนก็ต้องมีของมีค่าฮะอุ้ยสกลับอุ้ย Easter egg เอาหมดนะฮะ Easter egg เนี่ยเก็บเรียบฮะสวมวิญญาณโจรอาชีพฮะอุ้ย 30,000 แล้วผ่านแล้วดิหาที่หลบซ่อน หาที่หลบซ่อนทำไมอุ้ยเราไม่ต้องหลบซ่อนนี่สวมวิญญาณโจรอย่างเดียวฮะฉันฆ่าภรรยาของฉันเพราะเธอขับรถฉันบ้าฮะคืออะไรเธอต้องการให้ฉันทำตุ๊กตาให้มากขึ้นวันหนึ่งฉันไม่สามารถเอามันและฉันวางยาพิษหนูลงในอาหารกลางวันของเธอและทำหุ่นจากเธอโอ้อ๋อมันฆ่าผู้หญิง อุ้ยจุ๊บเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยกูจะตกใจอันไหนก่อนดีโอ้โห อุ้ยอุ้ยมันขยับได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมนายขยับได้อะโอ้เกิดการฆาตกรรมอยู่ในบ้านหลังนี้ฮะผัวเมียทะเลาะกันฮะก็คือฆ่าเมียแล้วก็เอาเมียมาทำหุ่นเหรออ๋อแล้ววิญญาณมันก็สิงอยู่ที่นี่เลยเหรอว่าแล้วหุ่นทำไมขยับได้เอาแล้วไงเดี๋ยวสวมวิญญาณโจรก่อนฮะขอดูแป๊บหนึ่ง อันนี้คืออะไรอ่ะและตอนนี้ลูกเกดเหล่านี้ออกไล่ฉันไปโปรดระวังตุ๊กตาเหล่านี้อ๋อเป็นคำเตือนให้ระวังตุ๊กตาเหรอไม่ทันแล้วมั้งไม่โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย เสียงอะไรนะตรึ้งตรึ้งอ่ะอุ้ยอะไรอุ้ย อ๋อเสียงมาจากห้องนี้ อุ้ยไฟดับอุ้ยแตะไม่ได้เลยแตะตู้เซฟแล้วไฟดับเลยเฮ้ยโอ้ยทำยังไงล่ะเนี่ย ไปทางไหนฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ฮะ แล้วเสียงอะไรดังทริกทริก ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย อุ้ยอุ้ยหุ่นสีเอ้ย มีหุ่นตัวนี้เป็นใส่เสื้ออยู่ตัวเดียวอ่ะ เอ้ยตัวอื่นมันไม่ได้ใส่เสื้อเสียงอะไรอะตริกตริก อะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอะไรอะไรนี่คืออะไรเอ้ยเอ้ยมีปุ่มด้วยกดไงอ่ะ อุ๊ กดยังอ่ะนี่กดยังอ่ะ อุ้ยกดได้ด้วยฮะอ้าวมีกุญแจเอ้ย เฮ้ยมันจะง่ายได้อย่างนี้โอเคเอ้ยว่าแต่กุญแจนี้ไปไขแล้วกุญแจนี้มันทำไมมันสวยกว่าเพื่อนเลยอ่ะมันมีเสียงตุรุ่งตุรุ่งนี่ไงห้องนอน โอเค เฮ้ยนี่ไงเหรอน่าจะไขได้ อาจารย์แน่ไขได้เลยฮะโอ้โหรวยแล้วทีนี้เดี๋ยวนะชั้นใต้ดินมันมีทางลับนี่คือยังไงอ่ะเดี๋ยวสวมวิญญาณโจรแป๊บหนึ่งนะรวยแน่ โอ้โหสบายแล้วทีนี้ ปิดไปก่อนปิดให้เรียบร้อยปิดให้เรียบร้อยดิทำไมไฟดับ ลงไปที่ชั้นใต้ดินแล้วตรวจสอบแผงไฟฟ้าอ๋อถ้าจะมืดขนาดนี้นะ อุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เดินมามันไม่มีเนี่ยโอ้ยจะเอ้ยนั่นแน่นั่นแน่ขยับได้เอ้ยจะ โอ้โห กูเต้นบัลเล่ให้ดูด้วยเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวต้องรีบให้ไวเลยให้ไวเลยเดี๋ยวท่าไม่ดีแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ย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  ตกใจหมดเลย โอ้มันขยับกระยุบกระดึบกระดึบมาได้ด้วยโอ้โห เอ้ยจะเอ้ยนายโอ้ยตกใจ เพราะมันมืดนี่แหละมันมองไม่เห็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อุ้ยอ๋อนี่ไงแผงวงจรเลย โอ้โหนี่ไงกำลังเย็บอยู่เลยเดี๋ยว เย็บเอาเย็บอะไรอ่ะอ๋อภาพแห่งความทรงจำกูรู้แล้ว เลือดมาจากไหนกูรู้แล้ว <laughs> เยอะ อุ้ยนี่ไงนี่ แผงมุกอ๋อแผงฟิวเหรอ อ้าวแผงฟิว อ้าวหาฟิวอีกอ๋อ ฟิวอุ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะลักษณะเหมือนฟิวเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นฟิวแวบๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนจำได้ละ ฮะเสียง อะไรอีกอ่ะ ไอ้นี่แอบดูอะไรเนี่ยฮะ ได้ยินเสียงอ่ะไอ้ตัวที่วิ่งมาเมื่อกี้มันจะไม่วิ่งมาอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่วิ่งมาแล้วใช่ไหมนายไม่วิ่งมาแล้วไหม เย้ อุ้ย ฟิวเหรอ อุ้ย โอ้โห มันลอยกลางอากาศได้ด้วย โอ้โห เหนือธรรมชาติ เฮ้ย หาฟิวไม่เจอ เอ้ย นี่ไง ได้ฟิวแล้ว ได้ฟิว นี่ไงที่มาของคำว่าได้ฟิว เย้ อ๋อ จำได้ละ หุ่นไอ้นี่มันลอยอยู่ข้างบน <laughs> อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค โอ้ย สบาย เอาฟิวไปใส่ใช่ไหมเอ้ย โอ้ถ้ามืดขนาดนี้มีอะไรโผล่มาแล้วก็ โอ้ ไอ้ดังตุรุงตุรุงนี่คือฟิวเหรอ เสียงฟิวมันดังเหรอ เตือนเหรอ โอเค เปลี่ยนฟิวแล้ว แล้วเปิดหน่อย เปิดไง อ๋อ โอเคแบบอุ้ย เย้ย โอ้ยเจ้า โอ้โห ตกใจ โอ้โห จะตกใจอันไหนก่อนดีเนี่ย โอ้โห ดูท่าเขาซะก่อน โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะมีทางลับอะตรงเนี้ย ทางลับ เดี๋ยวนะ ที่เราเก็บเงินเมื่อกี้มันบอกว่ามีทางลับอยู่ในห้องใต้ดินนะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนก่อน เดี๋ยว ตรงไหนอะทางลับมันอยู่ตรงไหน เอ้ย นี่ ปุ่ม โอเค เฮ้ย มีทางลับด้วยสบายแล้ว เสร็จเราเฮ้ย ชิวๆอย่างนี้เรารวยแน่ เออ ออกมานี่สบายสบาย รวย เดินช้ามากเลย แบกของหนักใช่ไหม แบกเงินออกหนักมากเลยอะ ไปทางไหนอะเนี่ย เฮ้ย ทางไหนอะทางนี้เหรอ อุ้ยจุ๊บเฮ้ย อะไรอะ นาย เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไร แล้วไปทางไหนอะเนี่ย ไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะ เฮ้ย มันตามมายังอะยังใช่ไหม ยัง โอ้ย ทางตัน ชิปแล้ว ชิปแล้ว ทางตัน ชิปแล้ว ชิปแล้ว เอ้ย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 โอ้โห เดี๋ยว โอ้ยอยากจะมีระทึก ไม่ใช่ระทุกเยอะพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย เฮ้ย ทางไหนอะนี่เหรอ นี่เหรอ ไหนยังไม่มาใช่ไหมโอ้โห เลื้อยตามมาเป็นงูเลย เดี๋ยวคุยกันก่อน เฮ้ย นี่ทางกลับนี่หว่า เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว สังงานน่ะ โอ้โห คาน โอ้โห อะไรของนายเนี่ย โอ้ โอ้ มันออกมาจากหลุมตรงนี้นี่เอง โอ้ย จุก มาหนีมา เอาไม่ โอ้โห โอ้โห เนี่ย เจอการจุก ทำอะไรกูไม่ได้หรอก โอ้โห เดินก็ช้าซะเหลือเกิน เดี๋ยว โอ้โห จะเดินเร็วอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยวคุยกันก่อน โอ้โหไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยไฟเหรอตามแสงไฟไปนะตามแสงไฟไปนะเฮ้ยแสงไฟเต็มไปหมดเลยอะงงทางนะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหตามติดชีวิตกูเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนอะนี่เหรอมั่วแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ตันเว้ยไม่ตันเว้ยเอ้ยตันจริงด้วยเย้ยเฮ้ยจุกจุกจุก ไม่รอดทางไหนอะเนี่ยมืดอ่ะทางตันอีกแล้วทางตันอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยมีคนชี้อ๋อหุ่นมันชี้หุ่นมันชี้หุ่นมันช่วยเราเหรอมันวนกลับมาเอ้ยโอ้โหไอ้นี่ก็ตามติดกูเลยโอ้ เรียบร้อย หุ่นไปไหนหมดเอ้ยเนี่ยมันบอกมันชี้อ่ะโอ้โหมันโผล่มาทางนี้ได้ยินแต่เสียงเฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โหนี่ไงเฮ้อเฮ้อมาแต่ไกลแล้วเออนั่นไงโอ้ยตกใจตายยับโอ้โหแล้วมันออกมาทางนี้อ่ะต้องจุกเหมือนกันโอเคฟ้าบอ่ะซ้ายแล้วซ้ายยี่ขวาไปตามแล้วซ้ายอันนั้นแน่จะทางแล้วโอ้ยนายไม่ได้กินแล้วหรอกนายบ๊ายบายโอ้ยตามไม่เลยเอ้ยเอาเอ้ยนายบักอ่ะเอ้ยนายเป็นไรอ่ะนายจะมุดดินหนีเหรอเอ้ยเอ้ยอ๋อนายไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะอะไรของนายเออโอ้โหไปล่อมาทำไมล่ะเอ้ยโอ้ยนายทำอะไรเราไม่ได้แล้วงี้เราไปแล้วนะบ๊ายบายเย้เฮ้ยผ่านแล้วโอ้โหตายยับเลยโอ้ยแต่เรารวยแล้วฮะเราหนีผ่านได้เรารวยโอ้บ๊ายบายฮะยินดีด้วยคุณพบวิธีที่ออกและรวยแล้วหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้คุณไม่เคยบุกเข้าไปในบ้านของคนอื่นอีกครั้งจบลงเย้โอ้โหใครชอบแบบนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะแบ่งกันหลอนบ้างนะฮะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบาย
ชานเกมเมอร์